ไปไหนอ่ะ ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เลย
ถ้าไม่ขวา
ขวา
ถ้าไม่ขวายาวนู่นเลยนะยังไม่หลุดเฟรมเลยนะ
ขวาไหน
สวัสดีครับยิมครับธัญญะ ธีระขจรกิจครับรับบทเป็นทัดครับในซีรีส์สืบสวนสำนวนรักครับทัดก็จะเป็นเด็กที่อยู่ในพื้นที่การดูแลของวสุครับซึ่งตัวทัดเองเนี่ยจะเป็นผู้นำชุมชนครับที่รักในความถูกต้องรักในสิ่งแวดล้อมแล้วก็เขาพร้อมที่จะพุ่งชนทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เขาทำแบบนี้มันคือสารเจตนารมณ์จากภูเหมือนกันครับ ลำห้วยกาแล เป็นลำห้วยใหญ่ ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากดอยผา น้ำที่เนี่ยจะไหลผ่านมาจากหลายๆหมู่บ้าน ซึ่งคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ก็จะทำไร่ทำนา ปลูกมะเขือเทศ กะหล่ำปีฟักทองหรือว่าแม้แต่ข้าว ทุกอย่างก็ใช้น้ำด้วยกันทั้งนั้นนะ แต่ว่า ตั้งแต่ที่มีโรงงานแต่งแร่ถ่านหินเข้ามา มันก็กระทบไปหมดตัวทัดเองแล้วก็คนในชุมชนทุกคนนะครับไม่ค่อยได้รับในเรื่องของความยุติธรรม โดนคนที่เขามีอำนาจที่เหนือกว่ามาทำลายเราโดยการที่ มีโรงงานแต่งแร่ถ่านหินเข้ามาครับ มันโดนกดดันทุกๆอย่างจน ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ถ้าเกิดตัวทัดไม่ต่อสู้คนในชุมชนก็ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครเหมือนกันครับ แต่เขาไม่สามารถต่อสู้ได้ด้วยตัวคนเดียว แพทเลยยื่นมือเข้ามาช่วยทัดถ้าไม่มีแพท ทัดก็คงไปต่อไม่ได้ สนุกมากเลยครับยิมรู้สึกว่าเป็นตัวแทนคนคนหนึ่งที่ พูดในเรื่องของความยุติธรรมเป็นหลักแล้วก็เป็นคนที่รักในสิ่งแวดล้อมรักในชุมชนมากๆดังนั้นเราต้องมีพลังขับเคลื่อนที่ พุ่งชนมากกว่าคนอื่นในชุมชนอย่างนี้ดีกว่ายิมเล่าเป็นจอยในเรื่องของสถานที่ดีกว่าเพราะว่าจากการที่อ่านบทแล้วอะทุกเรื่อง ทุกซีนเลยอย่างเงี้ยยิมจะมาใน location ที่แบบธรรมชาติสิ่งแวดล้อมร้อนๆ ผู้กำกับก็จะบอกว่าอ่ะถ้าโลไหนที่ร้อนๆรู้แล้วว่าทัดมา ครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาดูซีรีส์สืบสวนสำนวนรักกันเยอะๆนะครับรับรองว่าซีรีส์เรื่องนี้ให้อะไรแก่คนดูแน่นอนเพราะว่าในแต่ละคนในแต่ละเรื่องมีเส้นเรื่องของตัวเองแล้วก็ยังไงก็ฝากตัวละครทัดแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับดูได้ทางช่องไทย PBS หมายเลข3ครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ vipadotme ครับบ๊ายบายจ้ากระโดดออกแป๊ว